สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงเจาะประเด็นก็แล้วกันนะเอาเป็นหัวข้อนี้แล้วกัน คือจากคลิปที่แล้วอะฮะใครที่ได้ดูรายการแวดวงรีวิว Assassin's Creed Shadows เนี่ยน่าจะสนใจเอ๊ะอยู่กับประเด็นอย่างหนึ่งอะที่ผมคุยเอาไว้อะว่าเอ้ยก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวเรา disclaimer ก็คือออกตัวไว้ก่อนนะฮะว่าการรีวิวของเราจะอยู่ภายใต้ระยะเวลาเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงซึ่งจริงๆเจ็ดชั่วโมงเนี่ยมันก็มาจากการที่ตัวผมเองมีระยะเวลาการรีวิวก็คือพูดง่ายๆคือว่างแค่ประมาณแปดชั่วโมงแล้วกันนะที่จะมารีวิวเกมไอ้เราก็คิดว่าแปดชั่วโมงมันก็น่าจะพอนะผมคิดว่างั้นนะเพราะว่าโดยทั่วไปอ่ะเวลาเราเล่นเกมอ่ะระยะเวลาแปดชั่วโมงอ่ะมันจะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันจะสามารถเข้าถึงระบบแทบจะทุกระบบของตัวเกมบนโลกใบนี้ได้แล้วล่ะระยะเวลานั้นน่ะ เจ็ดแปด ชั่วโมงอ่ะไอเราก็คิดว่าเออเนี่ย Assassin's Creed Shadow เล่นพอให้เข้าใจให้รู้ระบบพื้นฐานมันก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยฮะ ซึ่งสาเหตุที่เราต้องออกมาทำคลิปในวันนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าถึงแม้ว่า เกม Assassin's Creed Shadows ภาคนี้จะมีการเกริ่นนำบทของตัวละครซามูไรเอ้ยไม่ใช่นักรบผิวดำห้ามใช้ซามูไรนะเพราะมันไม่ตรงต่อประวัติศาสตร์ไง นักรบผิวดำนามว่า Yasuke เนี่ยเขาปูบทปู story มาเป็นอย่างดีเว้ยเฮ้ยเพื่อนๆเห็นหน้าตัวละครนี้ก่อนใครก็มองว่าเป็นตัวเอกใช่ไหมแถมพอมาเปิดในช่วงของการฝึกสอนให้เริ่มเล่นน่ะเราก็ได้เล่นเป็น Yasuke นะได้กดท่วงท่าได้ดูลีลาต่างๆนานาพูดง่ายๆเป็นตัวละครเอกอะซึ่งจริงๆแล้วอะตอนในช่วงแบบโปรโมทเกมออกมาช่วงแรกๆแม่งเป็นตัวละครเอกที่เด่นกว่าน้องนาโอเอะด้วยซ้ำไปอะแต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมฮะแม่งแปลกดีเหมือนกันเรื่องนี้เพราะกว่าที่เราจะได้เล่น Yasuke เว้ยเราต้องใช้เวลาฝ่าฟันภารกิจแม่งอย่างเยอะอะคือผมใช้เวลาไป quest ที่ไวที่สุดนะไม่เอา quest รองไม่เอาอะไรเลยผ่านไปเกือบจะเจ็ดชั่วโมงเว้ยเพื่อนๆคิดออกปะแม่งเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นี่แหละ ไหนๆก็จะไปพูดถึงเรื่องของการที่กว่าจะปลดล็อก quest Yasuke มันใช้เวลาเยอะเราก็ไปพูดถึงขั้นตอนการปลดหน่อยดีกว่ามีสาระนิดหนึ่งอ่ะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เขาเล่นเกมนี้เขาอยากจะรู้นะฮะคือหลังจากที่เราผ่านเรื่องการเล่นทั่วไปผมมองว่าคล้ายๆมันเป็นการฝึกสอนพื้นฐานมาประมาณหนึ่งครับมันก็จะมีโหมดตัวหนึ่งเว้ยที่เปิดกระดาน quest หลักของตัวละครแต่ละตัวออกมาให้เห็นครับซึ่งของนาโอเอะหรือเปล่านะ มันจะมีตัวนี้ครับเป็นกระดานที่เหมือนกับศัตรูเป้าหมายที่เราต้องสังหารน่ะแล้วมันก็จะมี quest รองใช่ไหมเราก็ต้องผ่านสอง quest นี้ครับนั่นก็คือ quest ปราบบอสวาคาสะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปปราบบอสตัวนั้นก็จะมีภารกิจย่อยๆให้ทำภารกิจย่อยๆก็จะมีแบบ เดินหาคนบ้างเดินหาของบ้างอะไรประมาณนี้ฮะหรือไม่ก็ลอบสังหารศัตรูเป็นแบบตัวละครบอสรองบอสย่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะคือก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอกครับแต่จะน่าหงุดหงิดนิดนึงตรงที่เวลาเราหาของหาคนมันอาจจะไม่ได้มีบอกในแผนที่แต่เพื่อนๆเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เลยนะ search ชื่อเข้าไปอ่ะแล้วก็ไปหาดูมีวิดีโอสอนละเอียดชัดเจนเลยของทางต่างประเทศนะฮะพอสังหารวาคาสะเสร็จแล้วครับมันก็จะมีอีก quest หนึ่งที่เราต้องไปทำครับนั่นก็คือให้เราไปจัดการกับ quest วาดะโอเรเทคเอ้ยไม่ใช่วาดะโอเรทาเกะนะก็จะคล้ายๆกันครับก็จะมีแบบหาของมีแบบปราบศัตรูเล็กๆน้อยๆอ่ะจนสุดท้ายเขาก็จะให้ไปปราบบอสใหญ่พอปราบบอสใหญ่เสร็จแล้วอ่ะมันถึงจะมี quest ตัวหนึ่งขึ้นมาครับอยู่ที่หน้าของ quest ของคุณโทมิโกะที่เป็น quest ด้านบนนะนะฮะ quest ตัวนั้นจะมีชื่อว่า Friends of My Enemy เว้ยก็จะเป็นการคล้ายๆเดิมอ่ะหาคนวิ่งรับ quest หาของสุดท้ายมันก็จะไปเข้าสู่เรื่อง story เกี่ยวกับมิซูฮิเดะและก็ท่านโอดะโนบุนางะนะอันนี้ไม่ spoil นะเพื่อนๆไปทำเอาเองพอเราสามารถเอาชนะ quest พวกนี้ได้เว้ยถึงจะนะปลดล็อกตัวละครของ Yasuke
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
แต่ก่อนจะไปช่วงต่อไปขอระบายนิดหนึ่งเพื่อนๆไอ้ตัวใน quest สุดท้ายอ่ะที่แม่งต้องให้ไปชิงกระดาษสักอย่างหนึ่งอ่ะหมายลับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือจริงๆอ่ะหลายๆคนผมก็มองว่ามันไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะแต่ของผมแม่งโคตรเซ็งเลยเพื่อนๆคือผมลอบเข้าไปกว่าจะได้อันนี้ก็ยากอยู่แล้วกู skill issue ด้วยไงกูเล่นไม่เก่งไงทีนี้พอไปถึงแบบโอ้ผมจัดการได้หมดแล้วนะจะไปหยิบกระดาษไอเวนเอ้ยหยิบกระดาษไม่ได้ <laughs> ตายอีกโอ้ แต่สุดท้ายเว้ยบทที่มันจะมาได้กระดาษจริงๆก็แบบแอบย่องเข้าไปจิกออกมาได้ง่ายๆโดยไม่ต้องสู้ก็ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆเออไม่มีอะไรหรอกบ่นนิดนึงแล้วกันทีนี้มาดูเหตุผลกันหน่อยดีกว่าครับว่าทำไมผู้พัฒนาเขาถึงทำแบบนี้ทำไมเขาถึงแบบโอ้กว่าจะให้เราปลดล็อก Yasuke มาเล่นมันใช้เวลาเยอะเหลือเกินตอนแรกผมก็คิดแบบคนไม่รู้เลยนะคิดแบบคนแบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอ่ะจินตนาการไปเรื่อยว่างั้นเถอะ ผมคิดว่าเขาก็คงทำเหมือนกับเกมทั่วไปเว้ยคือแบบฝึกสอนเราก่อนให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างเอ๊ะ น่าจะให้เราลองเล่นตัวละครที่ง่ายก่อนนั่นคือนาโอเอะแล้วค่อยไปเล่นขั้น advance อย่าง Yasuke จริงๆไม่ใช่เลยเว้ยคือผมว่า Yasuke แม่งเล่นง่ายกว่าด้วยซ้ำไปแล้วจริงๆนะสองตัวละครนี้ไม่ได้มีรูปแบบการเล่นที่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นตัดเรื่องการฝึกสอนออกไปได้เลยครับทีนี้มาดูที่ story กันหน่อยดีกว่าผมก็ค้นพบว่ามันมีความแปลกนิดนึงอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาควรจะดำเนินเนื้อเรื่องแบบสองเส้นด้วยซ้ำไปอ่ะผมคิดว่าจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้นะอ่าสมมุติใครอยากเล่นนาโอเอะก็จะดำเนินเรื่องการล้างแค้นของนินจาของนาโอเอะไปยาวๆเลยเว้ยจนถึงมีตอนจบอีกตอนจบหนึ่งส่วนใครอยากเล่น Yasuke ซามูไรผิวดำเฮ้ยไม่ใช่ซามูไรนักรบผิวดำเนี่ย ก็จะมี story ของตัวเองรับใช้ท่านโอดะทำภารกิจไปจนจบ story อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันควรจะเป็น story แบบนี้แยกกันไปโดยให้ผู้เล่นเป็นคนเลือกสิที่ไหนได้มันไม่เป็นอย่างนั้นเว้ยเราผ่าน quest เมื่อกี้เราจะเห็นว่า story ของ Yasuke ที่รับใช้ท่านโอดะเนี่ยแป๊บเดียวก็จบแล้วแล้วแม่งก็ย้ายฝั่งจากอีกฝั่งหนึ่งอาจจะใครที่ติดตามหรือว่าเล่นไปแล้วหรือว่ารู้ story จะรู้ว่า Yasuke กับนาโอเอะเนี่ยเขาอยู่คนละฝั่งกันนะเขาเป็นศัตรูกันนะแต่ Yasuke นิดนึงจบ quest นาโอเอะปุ๊บทำ quest ได้เพื่อนมาแม่งย้ายมาอยู่ฝั่งนาโอเอะเฉยซึ่งไม่สมเหตุสมผลเลยฮะเนี่ยน่าหักคะแนนเหมือนกัน ทีนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเว้ยพิจารณาจากข่าวลือที่ผ่านมาเว้ยใครที่ติดตามน่าจะพอจำได้ครับเรื่องราวแบบ story ของดราม่าเกมนี้นะเราจะรู้ว่าเฮ้ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะให้ Yasuke เนี่ยเป็นตัวเอกตัวละครเด่นผมคิดว่าน่าจะให้เริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีดราม่าหลายอย่างครับยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนไม่เห็นด้วยฮะที่ Yasuke เนี่ยได้การแบบปูบทมาว่าเป็นซามูไรนะฮะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอ้างอิงทางประวัติศาสตร์และพูดง่ายๆเลยคือตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันชี้ไปใน way ที่แบบว่า Yasuke เนี่ยจะเป็นลูกกระจอกซะด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าใน story ที่เราเล่นเกม Assassin's Creed Shadow โอ้โห Yasuke เนี่ยเป็นมือขวาเลยเป็นขุนพลคนสนิทของท่านโอดะโนบุนางะเลย ไม่เพียงแค่นั้นเว้ยก็ยังมี story ที่แกไปแบบ in love กับน้องสาวท่านโอดะด้วยซ้ำไปอ่ะ หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์ซะด้วยซ้ำดราม่าต่างๆก็มีทัวร์ลงมาใส่เกมนี้ยับอ่ะจนถึงขั้นเกมนี้ต้องเลื่อนวางจำหน่ายออกไปสองครั้งอ่ะจากครั้งแรกจะขายปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ทีนี้ก็เลื่อนมาเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมอ่ะชนกับเกม Monster Hunter Wilds อีกแม่งก็เลยเลื่อนมาอีกครั้งหนึ่งอีกผมว่าตรงนี้แหละไอ้ช่วงแกปเวลาตรงนี้แหละที่ เขาไปปรับบทของเกมเกมนี้ใหม่ ไม่ดำเนินเรื่องสองเส้นแล้ว ไม่ให้ Yasuke เป็นแบบผมผมจินตนาการตอนแรกอ่ะมันน่าจะเป็นแบบให้เราเลือกเล่นนินจากับซามูไรใช่ไหมอ่าซามูไรผิวดำแต่พอมีดราม่าปุ๊บเขาหั่นบท Yasuke ลง แล้วมันมีข่าวช่วงหนึ่งอ่ะที่มีหลายๆคนบอกว่า Yasuke จะโดนลดบทบาทอ่ะนักที่เป็นเขาเรียกว่านักข่าวหลายๆท่านวงในอ่ะนะ ผมว่าเรื่องนี้จริงเว้ยไม่ได้ลดบทบาทในการเล่นนะเราก็ยังได้บังคับก็ยังได้เล่นแหละแต่ว่าลด story การเป็นซามูไรการไต่เต้าการทำ quest รับใช้ท่านโอดะเนี่ยโดนหั่นบทตรงนี้ลงไปแน่นอนเพราะว่ามันไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะอันเนี้ยผมคิดว่าสาเหตุหลักๆที่กว่าเราจะปลดล็อก Yasuke ได้เนี่ยมันเป็นทำนองนี้เว้ยเพราะว่าเขาไปตัดพูดง่ายๆเขาเซ็นเซอร์เกมตัวเองอะซึ่งตัวเนี้ยพอมาอยู่ในรูปแบบของ product ที่ส่งให้ถึงมือผู้บริโภคแล้วไอ้เหี้ย story มันแปลกๆจริงๆว่ะ story มันงงๆจริงๆว่ะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยฮะและสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังก็หมดหน้าที่แล้วอย่าลืมครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ทำนองนี้กดไลค์ให้ด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ